สี่ อ้าว ฝากไมค์ไหมคะ ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเย้ เย้ และเช่นเคยนะคะ เราจะร่วมกันร้อง Happy Birthday นะคะ วันนี้น้องกิ๊กไม่ได้มาใช่ไหม ไม่เป็นไรเราส่งใจมาค่ะ
ครับผม
อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy สองก้อนเหรอ
Happy birthday to you
อ๋อ ครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to สุภรุต .com เย
แหม้ ล้มลง
จะไป ใครอยากมาถ่ายรูปเค้กก็มาถ่ายได้นะคะ
อันนี้คือ 06ใช่ไหมฮะ
ฮะปี 6ค่ะปี6
อ๋อมันเลข อ๋อไม่เป็นไรครับ เรื่องมันจะตัด